สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำปุ่ม Submit กันนะครับผมเอ๊ะแค่ปุ่ม Submit เนี่ยต้องแยกเป็น อี พี เลยเหรออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมที่ Camping ครับไปที่หน้าหน้าเพิ่มของเราก่อนที่ปุ่ม Submit ปุ่มนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปที่โค้ดครับผม src pages นะครับผม admin แล้วก็ camping นะครับผมปิดไปนะครับผมขออนุญาตปิดไปเนาะอ่ะเราลองกรอกอะไรสักหน่อยครับผมตึ๊ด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 ลองกรอกตัวเดียวสิ นี่ validate สีเขียวจัดนะครับผมเอากด submit ครับอ่ะกดคลิกขวา inspect นะครับผมเปิด inspect ไปที่แท็บ console นะครับแท็บ console หรือกด เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับผมเมื่อเรากด submit ปึ๊บนะครับผมสำหรับฟังก์ชันจุกรู submit เนี่ยนะครับผมเราให้เขา console log data นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกล้งเขานิดนึงนะครับผมแกล้งเขานิดนึงให้เขาหน่วงเวลาให้เขาทำงานช้าๆนะครับผมด้วย promise นะครับผมอ่ะ async เติม async ตรงนี้ก่อนนะครับผม await อันนี้เรากำลังจะสมมุติเฉยๆนะครับผมโค้ดบรรทัดนี้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับผมเป็นคำสั่งแค่เอามาแกล้งเขาเฉยๆให้เขาทำงานช้าๆนะครับผมโอเคนะครับผม await ก็คือรอฉันก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งฟ้าวอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปทำด้านล่างคุณต้องผ่านฉันให้ได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวใช้ new promise มาช่วยนะครับผม promise มีสองสถานะคือ resolve มี callback สองตัวดีกว่าคือ resolve กับ reject ทำงานสำเร็จก็คือ resolve ทำงานไม่สำเร็จก็คือ reject นะครับผมอ่ะเอาเอาคร่าวๆเฉยๆนะครับไม่ต้องลงลึกนะครับผมเราใช้แค่ resolve ก็พอนะครับผมผมเขียนแบบย่อเลยนะครับผมผมจะ set time out ตรงนี้เลยนะครับผม time set time out นะครับผมก็คือการตั้งเวลานะครับผมเขาต้องการแค่ callback function parameter ตัวที่หนึ่งตัวที่สองคือจำนวนวินาทีนะครับผมที่เราต้องการจะหน่วงเขาพูดง่ายๆนะครับผมตัวแรก callback function เราใส่ฟังก์ชัน resolve ไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่เวลาเลยนะครับเสร็จแล้วครับผม สามพัน คือ สาม วินาทีนะครับ หนึ่งพัน คือ หนึ่ง วินาทีนะครับผมอ่ะใส่หน่วงสัก สาม วินาที ใส่แกล้งเขาเฉยๆนะครับบรรทัดนี้เป็น test เฉยๆเนาะไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับปกติเราแค่ async กับ await ก็พอนะครับผม new promise อันนี้ผมเอามาแกล้งเขาเฉยๆนะครับผมเอาลองกด submit ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม มาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์จากการช้าตรงนี้นะครับเพราะว่าจำลองการรับส่งข้อมูลให้ช้าๆเพราะว่าเวลาเราส่งข้อมูลไป back end เนี่ยมันไม่ได้เร็วดั่งใจนึกนะครับผมเราจะต้องใช้ async แล้วก็ await รอก่อนรอการส่งข้อมูลไปยัง back end ก่อนแล้วค่อยทำอะไรต่อบาบาบาค่อยว่าไปนะครับผมอ่ะทีนี้ตรง form state ตรงนี้ครับผมเราได้ใช้ error กันไปแล้วเราค่อยๆได้ใช้ทีละตัวไปแล้วเนาะนะครับผมเขาจะมีอีกสถานะจริงๆเขามีหลายสถานะเลยนะนะครับผมอ่ะที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ is Submitting อ่า submitted ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม submitting ก็คือกำลังส่งกำลังส่งนะครับผมอ่ะอันนี้เรามา destructure ออกจาก form state ตัวนี้นะครับ ลอง console log is submitting ตรงตรงตรงไหนดีข้างจริงๆ ข้างนอกก็ได้นะ ข้างนอกเลยนะครับผม is submitting มันจะได้ค่า true ค่า false นะครับผม ถ้ากำลังส่งอยู่อยู่ในระหว่างการส่งนะครับผมก็จะเป็นค่า true อ่ะไหนลองกด submit อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เป็น false นะครับ คือยังไม่ได้ทำอะไร เมื่อกด submit เป็น true ปึ๊บ อ่ะ พอส่งเสร็จปุ๊บ ครบ สาม วินาทีส่งไปยัง backend เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำงานสำเร็จก็จะเป็นค่า false เหมือนเดิม ระหว่างส่งก็คือค่า true อีกรอบหนึ่งกด submit ครับ เป็น true เฮ้ยโหลดอยู่โหลดอยู่ตุ๊ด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 เฮ้ยเป็น false แล้วนะครับผมส่งไม่โหลดแล้วนะครับผมอ่ะเราก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับผมอ่ะเราจำ submitting ไว้นะครับผมผมจะเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงปุ่ม submit ของเรานะครับผมปุ่ม submit ของเรานะครับผมเอ่อเขียนตรงนี้แล้วค่อยย้ายดีไหมย้ายเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะรกนะครับ เดี๋ยวมันจะรกนะครับผมมันมันจะ logic เยอะตรงนี้นิดนึงอ่าเดี๋ยวเรา new component ขึ้นมาใหม่ที่โฟลเดอร์ component แล้วก็ form ครับผม component แล้วก็ form นะครับ new file ขึ้นมาครับ new file ขึ้นมา button s ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้ reuse ได้เนาะ jsx นะครับผม button jsx rafce ครับอ่ะแค่นี้พอนะครับแค่นี้พอนะครับผม ตรงนี้โอเคนะครับ button s นะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปที่ camping ครับ เรียกใช้ component นี้ครับ แทนตัวนี้เลยนะครับ แทนตัวนี้เลยนะครับผม button มี s นะครับ มี s นะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดให้เรียบร้อย กด save ครับ อ่าโอเคนะครับ ได้ button มาแล้ว ได้ได้เป็นข้อความเฉยๆเป็นข้อความเฉยๆนะครับผม ทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอา component button ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะรับส่ง prop ไปมาระหว่าง สอง component นี้นะครับ วิธีเอามาไว้ด้านล่างนะครับ ผมก็ลากมาเลยนะครับ ลากสมมติลากแท็บมาเลยนะครับ อยากจะไว้ด้านซ้ายด้านขวาก็ลากไป เห็นไหมครับ ด้านล่างก็เลือกเรื่องมาด้านล่าง โอเค มาดูตรงนี้สิ อยากเดี๋ยวเราเปลี่ยน button ตัวนี้ให้แจ่มๆก่อนนะครับ ผมเป็น button ของไอ shadcn เรานะครับผม อ้าว ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้เลยได้ไหม กด กดลบแล้วก็ button เลยได้ไหม นี่เขาคือแนะนำอยู่ button เฉยๆไม่มี s จาก U I button จัดไป เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนด้านหลังด้วย กด save ครับ นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว เดี๋ยวเพิ่ม เอาเอาอะไรดี เอาเอา div มาคุมดีไหมเดี๋ยวพิมพ์จริงๆพิมพ์ class name ตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ต้อง div ละนะครับผม เอ่ออะไรต่อ เฮ้ยอยากให้ wording เขาเปลี่ยนได้อะได้ไหมอยากให้ wording เขาเปลี่ยนได้นะครับผมอ้าวไหนเราลองส่งด้านบนนะครับ ด้านบนเนาะเราลองส่งเป็นเป็น prop ที่ชื่อว่า text มาสิ เราอยากได้คำว่าอะไรดี submit สมมุตินะครับ อยากได้ submit create ดีกว่า create ดีกว่า create create camping อ่า อันนี้ส่งเป็น prop ที่ชื่อว่า text มาแล้วนะครับผมฟังด้านรับฝั่ง button รับยังไงนะครับผมรับพร้อม destructure ตรงนี้ก็ ปีกานะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อ prop ที่ส่งมาในที่นี้คือชื่อ text นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเอาคำว่า text มาวางตรงนี้ เราก็จะได้ create camping create camping นะครับผม โอเคนะครับผมแสดงแล้วเนาะเฮ้ยอยากจะ ขอจัด format นิดนึง อยากให้เขาแบบขอเติม class name นะครับแล้วผมจะค่อยๆเติมเนาะ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้แล้วเนาะ class class name นะครับผม เป็นอะไรดี สมมุติเราอยากได้ให้เขาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ถึงจะแจ่มๆก็ capitalize คือผมก็ใช้อยู่ไม่กี่ตัว ผมก็ใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับเออค่อยดูดีหน่อย ดูดีเฮ้ยอยากจะให้แบบเว้นช่องว่างระหว่างด้านบนก็ เอ็ม ที เอ็ม ที ก็คือ M คือ margin T คือ top นะครับผมเอาสักสอง อืม อ่าโอเค จัด format ขอ enter ลงมานะครับ ขอ enter ลงมานะ แบบไหนดี <laughs> เอาแบบนี้ก่อนเนาะ แบบนี้ก่อนเนาะ เออ เอาตึ๊ดๆขยับสักนิดนึง ขยับสักนิดนึง อ่ะ โอเค <laughs> แปลกๆหน่อย เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้นะครับผม โอเค ต่อไปเราอยากจะส่งสถานะ true false ก่อนหน้านี้มานะครับผมทำยังไงนะครับผมอ่ะเลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ เรายังจำ is submitting ได้ไหมครับผม ตัวนี้ อ่ะ ส่งมาให้เขาครับ ส่งมาให้เขา ส่งมาให้ button นะครับผม ส่งมายังไงอ่ะผมต่อตรงนี้เลยนะครับ ต่อตรงนี้เลยนะเว้นวรรคต่อจาก camping ตัวนี้ อันนี้คือ prop ตัวที่หนึ่งเนาะที่เราส่งไปชื่อว่า text อันนี้เราใช้คำว่าอะไรดี ถ้าใช้ชื่อเดียวกันจะงงไหมฮะ เอาเอาเป็นคนละชื่อก็ได้เนาะ is pending อ่ะ pending is pending เท่ากับส่ง is submitting ไป ชื่อ prop เนี่ยจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมเอาที่เราเข้าใจนะครับผมเอาที่เราแล้วก็ทีมงานเราเข้าใจนะครับผมอ่ะด้านล่างครับผมเอามารับ is pending เอามาใช้ยังไงนะครับผม is pending นะครับผม ถูกเนาะถูกเนาะโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเขียน ternary นิดนึง ternary คือการเขียน if else นี่แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนด้านบนตรงนี้นะครับ ปีกาเปิด จะเขียนเราถ้าเราอยากจะเขียนคำสั่งเกี่ยวกับพวก JavaScript เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยต้องปีกาแล้วก็เขียนข้างในนี้นะครับผม การ return ยังเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่ง element เท่านั้นนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเราเอา is pending มาวางเลย ถ้าเป็นจริง อันนี้คือเขียนแล้วนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงคือหลัง question mark ให้แสดงตัว T ถ้าไม่ใช่ให้แสดงตัว F อันนี้ก็คือ if ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ถ้า is pending เนี่ยนะครับผมเป็น true นะครับผมให้แสดงตัว T ถ้าเป็น false ให้แสดงตัว F อ่ะลองกด save ดูครับ อ่ะเดี๋ยวปิด text ตรงนี้ไว้ก่อน comment text ตรงนี้ไว้ ได้ F นะครับ ตอนนี้ได้ F ลองกด submit ครับผม กดคลิกครับ อ่ะเรียบร้อยเป็น T แล้วก็เป็น F เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ กดอีกรอบนึง เป็น F นะครับ กดปุ๊บ เป็นตัว T เป็น false เป็น true เนาะ พอเป็น false ปุ๊บก็แสดงตัว F นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นตอนเป็น true ก็คือ loading อยู่ ตอนเป็น false นะครับผมเราก็จะให้เขาแสดงตัวไอ text ของเราอะ text ของเราอะนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ enter เนาะจะได้ดูไม่รู้จะดูง่ายขึ้นหรือเปล่าแบบนี้นะครับผมเป็น false นะครับผมเป็น false ก็คือแสดง text เดี๋ยวใส่ tag p ไว้ด้วยกันเลยนะ แล้วก็ text นี่ก็กลับมาเหมือนเดิม ต่อไปตรงนี้ครับผมเราให้แสดงอะไรดีนะครับผมเอาเป็น tag fragment เปล่าๆมาสัก fragment หนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเยอะกว่านี้นะครับอ่ะให้แสดง tag p เหมือนกันนี่แหละให้เป็น span ดีกว่า span เดี๋ยวจะอยู่บรรทัดเดียวกันได้นะครับผมให้แสดงคำว่า please wait จุดจุดจุดอ่ะขออีกรอบหนึ่งครับผมขออีกรอบหนึ่งตึ๊ด please wait ตึ๊ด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 อ้าว create camping เรียบร้อย จัดไป อันนี้ลบทิ้งเนาะลบทิ้งเนาะด้านล่างลบทิ้ง โอเค ทีนี้อยากให้ dynamic เพิ่มนะครับผมผมจะส่ง type ประประเภท ผมขอ enter ตรงนี้นะครับ ผมจะส่งประเภทของปุ่มมาด้วย type ในที่นี้ก็คือ submit เนาะ type ปุ่มของปุ่มนี้คือปุ่ม submit นะครับผมเผื่อเราอยากเอาปุ่มไปทำอย่างอื่นนะครับผมอ่ะสั่งรับก็เหมือนกัน ก็มารับ type ไหนเอามาใช้สิก็กำหนด type ให้กับ button นะครับผม type นะครับผม submit เอ้ยไม่ใช่ submit สิอันนี้คือการ fix เราก็ต้องใส่เป็น type อ่าโอเคนะครับ อีกนิดนึงครับผมเสร็จแล้วนะครับผมอีกนิดนึงเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเราอยากให้มันโชว์อะไรสักหน่อยนึงอะเป็นรูปหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วอะนะครับผมเรามาที่ Lucide ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Lucide ไปที่ใต้คลิป แล้วเรากดไปพร้อมๆกันอ่ะทุกท่านกดก่อน กดลิงก์เข้า Lucide ก่อนนะครับอ่ะถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมไปที่ไอคอนครับผมไอคอน หาอะไรดี เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ spin เหรอไม่ใช่ spin นะ ต้องเกี่ยวกับ rotate อะเกี่ยวกับหมุนหมุนตัวนี้จริงๆก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราอ่ะผมใช้ rotate ตัวนี้ แล้วก็เอาเป็น rotate ซี ดับเบิลยู หรือว่าจะเอา refresh เอาตัวนี้ดีกว่า จริงๆแล้วแต่ทุกท่านนะครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ผมชอบใจตัวไหนนะครับ ผมจัดเลยจะเป็นจะเป็น point ตึ้งตึ้งอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ class name spin ต่อ มันจะหมุนได้ มันจะหมุนได้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมเอาแบบหมุนหมุนโค้งๆกลมๆนี่เนาะ กดคลิกเข้าไปครับผม see in action ครับ เอา import เข้ามาก่อน เฮ้ย อันนี้มันวานิลากด react ด้วยนะครับ กด react ด้วยนะครับผม คัดลอก import มาก่อน button ครับ วางไว้ด้านบนครับ แล้วเราก็เอา component rotate มาวางหน้า span ครับผม อันนี้ผมเลยใส่ fragment ไว้ไง <laughs> อ่ะ โอเค ตรงนี้ถ้าผม enter จะจะดูง่ายขึ้นไหมฮะ ปึ๊บ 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 แบบนี้เนาะ อ่ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะ จัดนิดหนึ่งจัดนิดหนึ่งอ่ะ ลอง ลองกด save ดูก่อน ดูผลลัพธ์ก่อนสิ มาอยู่บ่ไม่เห็นมาเลย เพราะว่ามันยังไม่ได้โหลดไง มันเลยไม่มา ถูกไหมครับ ไหนลองกดโหลดสิ กดคลิกสิมุ้ยมาแล้ว มาแล้ว แต่ว่านิ่งเปี้ยเลยอย่างกับคอมค้างใส่ class name ให้เขานิดนึง Tailwind เขาจะมี class name animate แล้วก็ spin animate ขีด spin กดคลิกครับโว้เออโอเคไหมครับผม ถ้าเราอยากจะ disable ปุ่มด้วย ก็ได้หมดแหละ เพราะว่าเรามีสถานะ true สถานะ false อยู่แล้วนะครับผมอยากจะ disable ปุ่มเราก็ disable เลยครับผม disable เนี่ย enable เนี่ยนะครับผม แล้วเราก็ใส่ตัว is pending ของเราลงไป ถ้าเป็น true นะครับ ปุ่มก็จะถูก disable นะครับผม จนกว่าจะเป็น false นะครับผม เอาลองดูครับ คลิกครับผม นี่ไปแล้ว นี่เรียบร้อยนะครับผม เป็นยังไงครับ การทำปุ่มยากไหมครับผม คือลองลองนึกดูนะครับผม ถ้าเราไม่แยก component เลยนะครับผม เมื่อก่อนตอนผมพาทำ e-commerce ผมก็ไม่ค่อยได้แยก แต่พอช่วงหลังๆ ผมก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน พอต้องมาเขียนอะไรคำสั่ง Tailwind เดิมๆ <laughs> นะครับผมคำสั่ง Tailwind เดิมๆ หลายๆ ครั้งนะครับผม เราแยกเราก็เขียนแค่ครั้งเดียวนะครับผม เราอยากได้สิ่งที่แตกต่างเราก็ส่งเปลี่ยนแค่ตรง prop นะครับ เปลี่ยนแค่ prop ที่ส่งมานะครับผม แล้วโค้ดมันก็ดูมันดู clean นิดนิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วกันนะครับผมนิดนึงแล้วกันนะครับผมโอเค เป็นยังไงครับใน อี พี นี้ตรงนี้ logic ตรงนี้ติดไว้ก่อนนะครับผมเรายังไม่มี back end นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมคอร์สนี้ workshop ทุกๆ workshop แหละ full stack แน่นอนนะครับผมโอเค ทานข้าวทานปลากันด้วยนะครับผมนี่แต่เช้าเลยนะครับผมโอเค ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดติดเป้งเฮ้ยกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับรอยไถพัฒนานะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ